สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฝนอยู่ที่ Hilton Pattaya นะคะ ก็มาชมบรรยากาศกันดีกว่า ก็จะเห็นวิวทะเลข้างนอกนะคะ พัทยา บรรยากาศดีมากนะคะ อาหารก็เยอะนะคะวันนี้ โอเค ก็ใกล้จะกลับแล้วนะคะ ก็เลยแวะมากินเป็นบุฟเฟ่ต์ลันช์นะคะ <laughs> โอเค งั้นจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย